เช้านี้เริ่มต้น อยู่ที่ครัวในตำนานของเราเหมือนเดิม สวัสดีครับ เช้าเช้าก็ต้อง
มานั่งนี่แล้ว
เฮ็ดแนวกินแล้วครับ
มานั่งกับแม่แล้ว
ก่อนที่เฮ็ดหยัง นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
สบายดี
ตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้ว เริ่มกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ แต่สิ่งที่ต้องเฮ็ดในกิจวัตรประจำวันคู่มื้อก็คือหนึ่งข้าวเป่าไฟ
บักฮง
หาอะไรอย่างมากินบักฮงอันนี้บ่บักฮงอ่ะ
เออไปบี้มันได้อย่างลูก
มะละกอบ่แม่นบ่ บักฮงบ่ <laughs> หาใหญ่
ไปบ้านไหมไปบ้านไหมไม่เท่าว่ามันเกิดไหม
หาใหญ่มาอยู่สปป.ลาวช่วงปิดเทอม
ไปบี้มันเด้อไว้กินเด้อ
มาเรียนรู้ การดำเนินชีวิตมาอยู่กับวิถีชีวิต มาเล่นขี้ดินขี้ดอน นี่ สิ่งที่ต้อง เฮ็ดเป็นกิจวัตรก็คือนึ่งข้าวเป่าไฟล่ะครับ ปุ่นตั้งปุ่นกับกระสอบกระสอบใส่บักกล้วยไว้ กลางไฟเป็นการบ่มไปในตัว มองนี่ก็ไว้ย่างคือเก่าล่ะครับ แล้วมีอย่างก็มาห้อยมาแขวนอยู่ย่างถนอมอยู่
แล้วเขากันจริง
บรรยากาศครัวในตำนาน เป็นวันที่สดใสนี่
พอจี้ยังนึง
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนี่เด้มีแสงแดดมาแล้วแอมแซมแล้ว ฟ้าหลังฝนครับบรรยากาศฟ้าหลังฝน แทงน้ำเฮา ฝีมือเขยลาวก็ยังใส่การได้ดี นะหมอ ที่ใส่ตัวใดก็ หยิบเอาครับ ซานล่างถ้วยอันนี้ นี่แหละครับอยู่กับ คนที่เรารักอยู่ที่ไหนก็ได้กินอะไรก็ได้ อยู่นี่ก็เปรียบเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ นอนหลับสบาย อ้ายเดี๋ยวเช้านี้เราหาเหยื่อกัน <laughs> หาเมนูกินข้าวกันครับหาเหยื่อกัน
แบบกระลุง ที่มีเวทนี่
ครับ
ชื่อเวทละร้อยพันบาทแล้วก็ หักเมื่อวานนี่
หรอ
แล้วก็ไปชื่อใหม่
หรอ
แล้วก็ชื่อชูชีพด้วย
หรอครับ แต่จะเชียมน้ำท่วมเหรอ
ใช่
ตอนนี้น้ำเป็นไงบ้าง
น้ำแห้งแล้ว
น้ำแห้งแล้วเหรอเอาจัดหนึ่งซิงเกิลหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เจ้าอาภัยบอ ทีนี้แจ้งบอลคือไผ อายคน บ่นอ คุณ แค่ จนจนคืออาย
โอ้เก่งแท้
ความฝันที่เราเฝ้ารอ ยังพาเจ้ายังต่อบ่ ไหล แฟนผู้อื่นเขามีทองใจจะง่ายใจ พอน้อง
อืมสุดยอดเลย เอาตบมือไปกับลุงตบมือพอละ โอ้ศิลปินประจำ เฮือนของเฮา ขาใหญ่แห่งโคกน้องนา อยากไปสิบเอ็ดอยากไปสิบเอ็ดอยู่นี่ ใจเย็นๆน้ำมันเพิ่งลด น้ำมันลดก็นี่กันแม่โอ้แตกก็นะของเขาก็เอาไว้เอาไว้เอาไว้บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่น อืมบ่เล่นบ่เล่น
ตีกล้วยสุกแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวสถานการณ์
ว่ายังไม่ชุก
น้ำลดลงก็ดีกันครับเดี๋ยวเขาจะไป จ่อเบื้องหน้าไป เอ่อ นอนหน้ากัน เบื้องเข่าเบื้องน้ำตัวเป็นจะได้เกี่ยวได้กินอยู่บ่ปีนี่น้ำท่วม บักกล้วยเขามาจากโคกน้องหน้าสุกละ เอาไว้ขางเคียงไฟครับบ่มไว้ ได้อย่างมากอะ มาไว้เลาะข้างๆนี่แหละถ้าเป็นหมากไม้ก็ใส่กระสอบไว้ข้างก็สิมีความร้อนก็สิ การบ่มพร้อม
นี่มาเฮ็ดไหมลูก
หอยหันมีแต่
มันเหม็นก็
เม็ด ผักนะครับเม็ดถั่วดินเม็ดนั่นเม็ดนี่
อยากกิน
อันนี้เป็นด้ามผ้าแล้วนี่พี่น้อง อันนี้ได้มาจากภูเขาเนี่ยนี่ มันลมควันเลยจะมีหมอกินจะคือหวายครับ จะคือหวายอันนี้ใหญ่ เอาไว้ให้ตามผ้าดามนั่นด้านนี้ ใส่ประโยชน์ในมัด
แต่เท้า
เตาหัวของเรา
อยากกินอันนี้อ่ะปะ
เราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งวันครับอยู่ที่บ้านพลเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซสปป.ลาว ในเมื่อที่น้ำมันลดแล้วนะครับตอนนี้ เข้าสู่สภาวะปกติครับ ช่วงเมื่อกี้ฝนมันเล็ง ฝนดี ช่วงปลายๆนะครับปีนี้ฝนตกต่อเนื่อง สองสามมื้อเฮ็ดให้น้ำ โขงสูงนะครับระบายบ่ทันมันก็เฮ็ดให้น้ำอยู่ น้ำท่วมบ้านพลเจริญอยู่สองมือนะครับ วันนี้ก็ แห้ง ปกติแล้วนะครับ แต่ว่าก็มองใดที่มันเป็นหมองต่ำ อยู่ก็ยังขังอยู่นะครับน้ำขังน้ำที่มันระบายบ่ได้มันก็ขังอยู่ บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้ครับ ถือว่าเป็นอีกเช้าวันใหม่ที่ ดีนะครับเพราะว่าน้ำท่วมก็ผ่านไป เหตุให้พี่น้องบ้านเฮาก็ คลายความ กังวลลงไปแต่สิ่งที่ ทิมไว้ก็คือร่องรอยนะครับของน้ำก็ต้องได้เก็บได้เมียนเฮือนซ่านละ เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้อง บ้านโพนเจริญทุกท่านละกะ พี่น้องหลายๆหม่องนะครับ น้ำท่วมช่วงนี้ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวกะ เสาร์นี้เรายังอยู่กันที่บ้านพ่อเฒ่าเขยลาวนะครับบรรยากาศพอ เปิดฝนไปกะ อากาศรู้สึกว่าอยากเย็นๆจักหน่อยอยู่นะครับกำลังเย็นสบาย ฟ้าเปิดแล้วครับปุ๊น้ำไปเห็นภูตะลบัดละ โอ้ภูตะลบัด นะครับเห็นเทือกเขาละ ตอนที่มาเดินทางมาหอดก็ทัศนวิสัยปิดตลอดเลยนะครับฝน นั้นเฮากับอยู่โน่นกะ บ่ท่วมนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัย ฮะให้กำลังใจพี่น้องครับ กำลังใจพี่น้องทุกท่านนะครับ
แม่ พ่อไม่มาแล้ว
กินเลยตีนตะมูฮะ กินนะพี่
นี่เป็นตีนหมูปลาครับ ต้มก็ได้ป่ะ
ต้มมันอ่ะ ปิ้งอะไรเนี่ย เก่ง
ตีนหมูปลา
เก่งเออ
ใส่มาครับเก็บไว้ พอกำลังสิ เฮ็ดเมนู
เดี๋ยวอยากมาที่เด็กแล้ว
ต้มจำเจ้าเอาเฮ็ดยังกินลุง
อาสิเฮ็ดก้อยปลา
ก้อยปลาป่ะ
เออ
คือได้ปลาเลย
เวหาเด้อ
คือได้ปลาเลย
ปลาปลาเก่งนี่ไปเซมองคืนนี่ไร
ไปใส่หม้อเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนนอนนี่ป่ะ
เออนอนอยู่นี่
โอ้ อะไรนะครับ
ถ่ายรูปปลาเบิ้ง
ทำไมที่ไปเอาปลามาเหรอไปเอาปลากับลุงพรมาบ่ โอ้นี่ ลูกปลาน้อยลูกปลาบ่ โอ้ปลาแกง ลุงปินไปเอากับลุงพรมาลุงพรใส่หม้องครับ
มันขนาดเลยนี่
ตึกหม้องนี่ปลาน้ำกระดิ่งพี่น้องเมืองรถปุ่นนะ
ปลาแกง
ปลาแกงบ้านเฮาบ่เห็นนะครับน้ำสงครามยังบ่เห็นครับปลาชนิดนี้
นี่ปลายังอะปลาปาก
นี่เขาว่าสองตัว
อันนั้นปลาปาก ปลาแปลกบ่หรือปลาปาก นี่ปลาปากกับปลาแปลก คล้ายๆปลาตะเพียนนะปลาตะเพียนนะแต่ว่ามันก็
อืม
มันเป็นสปีชีส์เดียวกันนี่ปลานี่แซ่บปลาแกง
มันเนาะ
ครับที่ไปไหนมา
ที่ไปเอาปลากับลุงพรมา
ครับครับ นี่ครับ ตัวบักใหญ่เลยปลาแกง มัน ปานเอาน้ำมันหมูท่าปิ้งไปแล้วครับความมันนะ
ตำเจียวผักหอม
ปลาธรรมศาสตร์เนี่ยสุดยอดเลย
แซ่บ
ปลาแม่น้ำครับปลาแม่น้ำกระดิ่งนี่แหละ มีน้ำก็ดีอย่างหนึงก็คือนี่แหละครับมีปูมีปลา นี่
ๆมีหลายปลากิน
หน้าตามันก็ แต่หมอน้ำพ่อกำลัง ต้มตีนหมูปลาแม่จี้เขาให้
เธอว่าเห็นหรือไม่เห็น
เด็กๆอยู่
เออฮ้อนบ่
จี้เขาให้เอาที่จี้เขาให้ร้านมันครับ
ตา
หรอ
อ๋อ
แอล ที อี อยู่กับพ่อรอนะ
ครับ
แม่แบวผักหอมตำเจียวกันนะ
อะไร
เพื่อนปะ
โอเคไหม
เฮือนปลาโอ้เฮือนปลาโอเคเฮือนปลา
ตา
ผักหอมตำเจียวกันนะ
ครับ เฮือนปลาเหรอ
จ้า
ปิ้งปลาน้ำกระดิ่ง ปิ้งปลาตัวนี้จะเป็นปลาปากตัวนี้เป็นปลาแกง ปลาน้ำกระดิ่งมันๆเลย ค่อยๆปิ้ง ปลาแกงปลาน้ำกระดิ่งแซ่บเลยเด้อปลาน้ำกระดิ่งมันขนาดเลย ได้มาสองตัวสองตัวนี้ นอกจากตัวละห้าขีด สองตัวนี้โลนึง แล้วก็มีปลาปากพร้อม อยู่บ้านน้องปิ้นเอิ้นปลาปาก ทางอื่นเขาเจ้าเอิ้นปลาหยัง หัวน้อยๆตัวน่ะใหญ่ๆแปะๆ อันนี้เป็นปลาแกง ปิ้งปลากินข้าวเช้า พูนะมันย้อยอยู่ ปั่นปิ้งหมู มันแห้ง ทางนั้นพอสิซอยตีนหมูป่า ต้มตีนหมูป่าไว้
ไม่เล่นน้ำ ไม่เล่นน้ำ
หอมแล้วปิ้งปลาแกงของเราเป็นกำลังตำแจ่ว นี่ครับ พ่อกำลังซอยเส้นหมูปลา
เออไม่เอาแก้วหน้า แล้วจะพูดอยู่
ปลาหยาบด้วยเหรอพ่อ
อืมปล่อย
โอ้ยมันหมดอะปั่นปิ้งหมูปิ้งปลาครับ
แล้วมันมาเหรอเอาไหมดูสิคะ
เอ้ยเอาไม้ก็เอาไม้บ่บ่
ไม่อะไรวะ
ป่า ยังไม่หนาวทาง
ทางเรือสายเหนียว มีหัวเธอไม่สมัครก่อนนะ
ไปเร็วตัว
ไม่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 
ดักไม่ให้ไปจากโต๊ะ
ก็เบิ่งครับ
ปิ้งปลาปิ้งปลาจวดละ
เอา
ความมันครับพี่น้องครับเอาละ ปานปิ้งหมูครับ
เฮ้ยพอเห็นไหม
จะมีเกี่ยวกันบ่ได้
เอามาปิ้งไป
มา นี่ว่ามันยังหรอ
ปานปิ้งหมู มันขนาดเลย เอาทองมาใส่ไหม ทองมันหงายขึ้น
อืม
เพื่อจะมาลอยน้ำนะ
เนี่ย
เออคอยปิ้งไป อืม
ก็พี่น้องเมืองเลยความมันครับ น้องเมืองเลยครับป่าธรรมศาสตร์ป่าแม่น้ำเป็นจังซี่ละ แซ่บ ดีต่อสุขภาพเฮ้ยใส่ออกเลยใส่โลเลย
ใช่รู้ละตัวนี้
ดีพ่อ กินปลาย่อยง่าย นี่แหละความอุดมสมบูรณ์ครับอยู่ ทางพี่กะ อยู่ไกลแม่น้ำกะ ยามฝนเนี่ยกะมี น้ำอยู่เนี่ยธรรมดาแต่ว่าบ่อึดปูอึดปลากิน
ยันได้เขื่อนเดียว
อยู่ใต้เขื่อนกัน เราแวงแต่เขื่อนอย่างเดียว
บอกพี่เอา
กินไหมข้าวจีน่ะ
โอเค
เมื่อกี้ เมื่อยละ
มันก็ได้ห้าหกโมงเมื่อย
เอ๊ะเจ็บตา เจ็บตา
โอ้มันอยู่แล้วพ่อสินหมูกะ
ไปว่ามันนะ
จักโลเนี่ยวะ
ห้าสิบเนาะ
อ่า ตัวน้อยๆตอนนี้ห้าสิบโล
จ้าห้าไม่สี่กี่ไปน่ะ
หกสิบนะ
ห้าสิบหกสิบโลมันตัวนี้
ของมันของว่ามุ่งแม่จุดไปลาบไปลาบมาท่งมันแล้วปั้นเดียวมันปุ่นแล้วท่งอาหารตัวบ่ทั่ว
อันนี้ตัวเฮิร์กซะ
อืม
อันนี้สิแม่นมาหมู่ก้าวป่าเอ้ยกำแบนว่า น้ำคิ้ว เดี๋ยวมุ่งแม่ว่ามันถอดกี่ได้ ไอ้เสิร์ชมามา มาฮอดเสิร์ชกี่ก้อนจะมาฮอดมาเซ้งเงินของคิ้วก้าวแต่ว่าบ่เถอะ เฮ้ยว่ากินบ่ได้คิ้วก้าว ของว่ามุ่งแม่ว่ามันเหรอไปลาบไปลาบ
เทิร์กครับ หมูเก้าคือหมูเทิร์ก หมูผู
ป่านั่นนี่นี่แล้วแหละให้ป่า
มันขนาดนะโอ้ปิ้งปลาจวดๆเลย
ปิ้งยากขนาด
ตอนนี้ได้
ปลามัน
ปิ้งยากครับมันมัน สุกมามั่งเฮ้ย
อืม
สุกเร็วอยู่ในป่า ตาขาวกับสุกของตัวผู้เฒ่าวะ
เอ๊ะอาบุ
ตาดำอยู่
มันเหงือกมันโน่เหงือกมันเศร้าแดงยัง
ยังยังข้างในมัน
สุกหลายบ่แซ่บปิ้งหวานๆ
เออสุกเลยจะแห้งเข้ามา
อืมบ่แซ่บได้อเฮ้กะว่าเหงือกเศร้าแดงปุ๊บเนี่ย
แห้งกระเด็น
เออมันยังบ่ทันอันนั้นนี่เลย
เนื้อหวานๆจังหน่อยก็ได้แล้ว
คือกับเพิ่งจะลาตรีเข้าหลังได้กี่
มันต้องแบบสูตรหนึ่งปาดท้องออกตำแจ่วใส่ปาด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 คั่วเกล็ดออก ปลาแกงเนี่ยกินอยู่เมืองไชยจำพรแซ่บ
เยี่ยมเลย
เออมี บ่ได้ซื้อนำสามเอเมื่อเนาะตัวเยอะๆเหลือกับตัวเยอะซะ
คือ
ตัวป้านี่ เอามาเอแห้งเออีแห้งนึงอะนะ
อัน เอ้ แต่ป้าอันนี้เหมือนซื้อเหมือนนะ ยันบ่ทันได้เกี่ยกระช่อยอ้อจินสะ
น่ะ
จังกระดุกจะเม็ดไป อ่าคือไอ้ก้อยเออันจุ๊บกี่เออสู้ไอ้จุ๊บกี่
แล้ว
ป่าอันไหลน้ำโตหัวพุดมาอัน
เอามาตั้มไม่อันขิงไม่อันจ้ะ
มันเด้
บ่มีก้างได้อ่ะนะ
แม่ป้าเลยจะซื้อเหมือน
ปลาตัวใหญ่ๆนะบ่พ่อ
เออคือเรียกปลาแซลมอนนี่ได้
ปลาขิงไงนี่
ก้างก็บ่มีอีก
โอ้
ความมัน
บ่แม่นตัวนั้นเป็นสิบปลายโลบ่สิบโลฮอดบ่พ่อ
เออ ฮอต
พ่อไปได้มาจากมันลงมาจากเขื่อนนะครับมันตกลงมามันถือใบพัดเขื่อน
เออต้องหัว
บ่มีหัวหัวขาด
แม่ก็
มันคือปลากินนี่วะ
เนาะ
อืม
เจ้าได้เป็นน็อตสิบ โต
วันอย่างนั้นคาดเนาะหัวซะเนาะ
ปีนี้ เหม็นเลาะขี้น้ำเต็มเลย
มันนั่น
เหม็นเฮ้
ได้กันกับเหม็นแล้วล่ะครับเอาไปเฮ็ดปลาเค็ม
อันนำกระทั่งตั้งล่างอันนั้นมีประมาณนี้ใครได้ทั้ง
มันตาย มันตกลงมาจากเขื่อนนะครับ เขื่อนน้ำเทิน ถ้ากันได้หลายครับปลาใหญ่ปลาเครื่องตัวละเป็นสิบยี่สิบโลก็ได้
ป้าเงิน เห็นไหมจ้าว่ากี่ขึ้นมา
อยู่ใต้เขื่อนกับเก็บปลาตายกินเนาะ <laughs> ตกลงมามันตายมันสูง โอ้เมนูเช้านี้ครับ ปิ้งปลา กับ หมูปลา ปิ้งปลาโอ้มันความมันพี่น้อง นะครับกำลังเฮ็ดข้าวใบบักคอให้เล็กหน่อย ยามหนาวเนี่ยบักคอเด้ยามหนาว
มีเรามีแต่หัวปีกอะ
ใบบักคอใส่เกลือครับ
หนวดมีตรงย่างอะไร
ผักคอแม่นบักคอกินสมนะบักคอนี่ใบเขาได้ นี่มาชิมบ้างนี่นี่มันคือขนมใส่ช็อกโกแลตนะนี่มันคือข้าวใส่ช็อกโกแลต
พี่มันเห็ดจังทีอ่ะ
ไม่เฮ็ดกันพี่น้องกันเล่นด้วยกัน
เฮ็ดอะไรซะ
นี่นี่ ชิมดูข้าวใส่ช็อกโกแลตของแม่เท่านี่ไงช็อกโกแลตนี่ไงดำๆนี่
เวียเม็ดนั่นเลย เวียเม็ดนั่นเลยซะ
ช็อกโกแลตชิมไม่ชอบได้ไงอร่อยมากเลยพูดนะอืมจับ
โชคกันอยู่ห้อกัน
จริงมันมันนะครับ จริงมันมันแล้วมีความเค็มเค็มเค็มเกลือ อืม หอมมากเลยช็อกโกแลตอร่อยชิมดู ใหญ่บ่ค่อยกินข้าวช่วงนี้วังเหรียญมีหมูหลาย แซ่บนะครับเนี่ย นี่ข้าวฮ้อนๆแล้วก็มา เอาปลาข้อ มาใส่ครับ ใส่เกลือจักหน่อยนี่
ขายแสนสาว แสนแสนหนึ่ง
พอซอยแล้วแล้วก็เอาเกลือคลุก
เป็นคนพูด
หมูปลา
อ่ะเกลือสาวใช่ไหม
สุกแล้วเฮ้ย
แล้วนะ
สุกแล้ว สุกกว่านี้มันเนื้อมันแห้งบ่แซ่บ เอากาว่า มีเลือดยิ้มๆนิดหน่อยยังหวาน ปลามันสุกเร็วอยู่ปลาบ่คือพวกเนื้อพวก อย่างอื่นดอกพูดอะ น้ำมันปลาธรรมชาติปลาแม่น้ำเลยครับเนี่ย ปลาแกง
อันนี้ก็ปลา
ต่างกันจากปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงเนี่ยต่างกันแบบลิบลับเลยล่ะ
คนละเรื่องเลย
ยิ่งปลาแม่น้ำปลาแม่น้ำใหญ่เนี่ยโอ้แซ่บปลาแม่น้ำโขงปลา น้ำสงครามปลาน้ำกระดิ่งอย่างสิมันเป็นสาขาแม่น้ำโขง ปลาแม่น้ำนี่ รสชาติดีครับ
เออปลาหกโล หก แปดโลแปดโลละสองแสน
ตัวปลานี่บอกว่า
ปลาตัวอันต้นเขื่อนลงอะนะเขาขายขายถึงอยู่
โอ้ ปลาปลาต้นเขื่อนครับปลาตรงมาจากเขื่อน
ได้ปลาเกิ่งเอาปลาเกิ่งมาปิ้งเหรอ
นี่แหละครับมาบ้านก็ได้กินของแซ่บๆตามฤดูกาล
อะไรลูก
หอดย่ามนี่ก็กินปลาแต่ว่าปลาก็จะมีกินตลอด
ทำไมไม่ไปโรงเรียนน่ะ
ทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพโดนเราลืมแล้ววะ
ฟัง เห็นอะไรก็มอลบ
ทั้งหมดแถวตรง
แล้วก็ชึบกระชึบอยู่นะ
ไปยัง จะได้ไปโรงเรียน
ยันได้ไปโรงเรียนอยู่ประเทศเรา
โอ
เบิ้งแม่สิ้เอานี่ไปใส่ผ้าเขา
ไม่ได้ไปดอก มาบัดนี้มาพี่ มาพี่บัดนี้มาเบิ่งปลาพี่
มีแมงวันไล่แล้วเนาะน้ำท่วมนะบ่เนาะ
นั่นแหละ
ไม่แมงวัน
นี่ โอ้มันเงียบเลยขนาด
ไป
ในเนื้อเนี่ยก็มีความมันได้พอนะ
มันละเนื้อหวานขนาด
หวาน หวานมากเลยอร่อยมากเลย
ไปยกไปกินตอนมันร้อนๆ
ลืมลืมยังเป็นทหารเขาทำยังไงทำความเคารพนะ
ทำความเคารพให้แม่ดูก่อนเร็ว
ป้ากะลุงยังไม่เห็นเลยทำความเคารพนานแล้ว
ไอพี่ครับ พี่ครับ
อืมวางไว้ป่ะเนี่ยยังไปกินพุทธวางไว้ ตะเกียบวางไว้อืมทั้งหมดแถวตรง แถวตรง
โอ้เสียมันหมู ไป
ทำความเคารพ นี่นะป่ะเนี่ย กินแล้วเตรียมไว้ให้หมูกินนะ
ไปอาทิตย์มายกพักไปไปลูกไป
ตามภาษา เริ่มใหญ่เริ่มดื้อแล้วแถวตรง ความเคารพโอ้ทำความเคารพ ฟังเพลงชาติตั้งแต่บัดนี้ ประเทศไทย
ไม่ลมใส่แนวกินได้ลูก
ขี้ดื้อ มีหมูหลายทั้งดื้อ ตามภาษา เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูเช้านี้มีหมูปลา ตีนหมูปลา นี่เขาใบบักคอ นี่ครับ ซ้ำนี่แหละสองเมนู ตำแจ่วเท่านั้นแหละครับน้องปิงเริ่มเตรียมผัก ไป
เชี่ยว
กินข้าวกัน
ไปแล้วพี่เชียว
มาไว้มาเป้านี้เป้านี้แห้งก่อน
บองบองบอง
มาไว้มาไว้ มาไว้
บัว คงแบบ กินไหมมันบ่ยากหรอก
อืมมันบ่ยากหรอก
มาไว้มาไว้
ตุกสิไปโรงเรียนป่ะ สุดไปโรงเรียนป่ะเนี่ย
มาไว้
โอ้คืองามแท้สะสุดไปโรงเรียน
เออมามัดก็ก้อนโค้มันมาวิ่งก็ก้อน
พี่กำแพงเมียมันตุกบ่
ตุกตาไปโรงเรียน
เออ
น้ำบ่ท่วมบ่โรงเรียนตุกอ่ะ
บ่ท้วง
ที่ก็ให้ไปโรงเรียนน้ำตุกบ่
มานั่งนี่มา
บ่อ่านนะอันนี้เนี่ย
ฝั่งลาวเปิดฝั่งไทยปิดฝั่งไทยปิดฝั่งลาวเปิดครับ
อ้าวมันนอนได้สะ
โอเค
แซ่บๆพี่น้องเอ้
เด้ตกแต่ข้าใส่หันนะเด้
ย แซ่บๆพี่น้องเอ้
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ย
แซ่บยัง
แซ่บยัง
แซ่บป่า
แซ่บปลา
ปลาน้ำกระดิ่ง
มาครับมื้อเช้านี้
เทนั่งดี
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาสั่นขายใหญ่ว่ะ
เคยกินเหรอ
เอ้ยเข้าไปหา
ๆเอาน้ำ
ไหม
กินได้เหรอ
กินได้
อืมไม่คุณละ
หอม
มาครับพี่น้องครับกินข้าวนำกัน
เอิ้นพี่น้องเอิ้นพี่น้องหอมพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ยขายใหญ่ว่ะ
เนี่ย
แดดแอมแซมละ
เผ็ด
น้ำบกละ
เอ้า เอ้า
เนาะ
แม่
ดิดิ
มาแม่
ผ่านไปอีกหนึ่งอัน
ชิเพชร
ฮะ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยบ่
เอาปลาน้ำกระดิ่งกินในปลากระลุงมองดูแซ่บๆพี่น้องเอ้ยนะ อืม เอาไม่ปลากระลุงมองดู
โอ้เจ๊กา
มาเด้อน้องครับกินข้าวด้วยกันครับ
อุ้ย
เมนูแซ่บๆปิ้งปลาธรรมชาติจากน้ำ
ไปที่ไปปิ้งกินไหม
เอา
กระดิ่งครับ
หมูนั่นแหละอันนี้ก็ได้
เอาไม่ปลากระบุงเบิ่ง อ้าวเก่งมาก้
โอ เยี่ยม
อ่านภาษากาภาษา
นี่ในครัว
เยี่ยม
ป่า มันต้องฟ้าไผ่เลยค่ะ
เยอะมันในป้อนเข้ามาเยอะ
อย่างมันเลยครับ
คือพวกว่าเห็นกลางเนาะ
หวาน มัน
อื้อหือ
กลางน้อย บ่มี
มันขนาด
อืมอร่อย
ปกติของปลาเนี่ยครับ ฮอตย่ำเกี่ยวเข่ามันมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยู่นี่มันมันทุกย่ำย่ำฝนกับมันนะครับปลาน้ำกระดิ่งเนี่ย ยิ่งย่ำหนาวเนี่ยความมันมันคูณสองเลย
เข้าปาก
กูด่า มันเหลือบยุบๆเลย แล้วอร่อยไหม ปลาโคกตรงหน้าเขากินน้ำแดงกับบ่แซ่บนั่นหรอก ชิดก็มากิน
โอ้เอาไปอยู่กลางเลย
ทำเตี้ยมนะ
มันเป็นปลาหนองเนอะแล้วบ่แซ่บ
ทำเตี้ยมนะเจ๊
กลางก้อนใช่ไหมก้อน
นั่งแล้วแม่นั่งกินข้าวไหม
เนี่ยนั่งอันนั้น